ภาวนาต้องถึงจิตถึงใจนะ ภาวนาไม่ถึงจิตถึงใจสู้กิเลสไม่ได้กิเลสอยู่ที่ใจ นะ ก็ต้องสอดส่องมัน กุศลอะไรยังไม่ทำก็หัดทำซะ อกุศลอะไรยังไม่ละก็หัดละซะนะ ละด้วยวิธีไหนละด้วยการรู้ทันมัน นะอย่าไปตามใจมัน มันขี้เกียจอยากนอน ดูแล้วนี่ไม่ใช่ร่างกายอ่อนแอ ไม่ใช่ร่างกายอ่อนเพลียเลยใจมันขี้เกียจไม่นอนภาวนาต่อ เดินจงกรมขาบวมฉึ่งเลยเดินไม่ได้แล้ว เดินไม่ได้ทำไงดีครูบาอาจารย์สอนมานะ หลวงพ่อพุธเคยสอนเลย เดินไม่ได้ก็คลานสิ ของเราเอาไหม เดินไม่ได้ก็นอนสิ ครูอาจารย์สอนนะเดินไม่ได้คลาน คลานจนมือแตกเข่าแตกทำไงกลิ้งสิยังไม่บอกให้นอนเลยนะ ก็นอนจนทั้งสุดท้ายนอนเขมวเขมวก็ขยับไปสินะ เนี่ยสอนขนาดนี้เลยนะคือไม่ให้เราทิ้งการปฏิบัติเลย หัดดูเอาไม่นานก็เป็น